แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ในการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ หรือว่าข้าวอินทรีย์ล้านไร่ของทางกรมการข้าวค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมากรมการข้าวออกมาแจ้งข่าวดีเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์สำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้ได้มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวผ่านบัญชีธนาคารธกส และพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ได้รับการโอนเงินแล้ว โดยการยืนยันของนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในการจ่ายเงินอุดหนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการผลิตข้าวอินทรีย์ ที สอง ที สาม และการจ่ายเงินเมื่อวานที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า ห้าสิบแปด จังหวัดที่เข้าร่วมโครงการในการผลิตข้าวอินทรีย์นะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ยังคงตกค้างยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ก็ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสแล้วค่ะ วันนี้ตารางการจ่ายเงินมีจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการโอนเงิน และใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง และความคืบหน้าในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในโครงการลดต้นทุนการผลิตไร่ละ เจ็ดร้อย บาทของกรมการข้าวนะคะ วันนี้ความคืบหน้าล่าสุดไปถึงไหนและจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทันไหม ล่าสุดเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกัน หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ได้รับการโอนเงินเมื่อวานที่ผ่านมาตามที่กรมการข้าวได้ดำเนินการส่งเช็คเบิกจ่ายให้แก่เกษตรกรผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสประมาณอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย รวมไปถึงการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสิบแปด กลุ่มนะคะมีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินแล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีแล้วก็จะมีที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอแวงใหญ่ค่ะที่จังหวัดยโสธรก็จะมีอำเภอกุดชุม อำเภอเลิงนกทา อำเภอคำเขื่อนแก้ว ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็จะมีในส่วนของอำเภอลืออำนาจค่ะคุณผู้ชม ที่จังหวัดสุรินทร์จะมีการจ่ายเงินเมื่อวานที่ผ่านมา อำเภอสนม อำเภอชุมพลบุรี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ที่จังหวัดอำนาจเจริญมีพนานิคม แล้วก็ลืออำนาจ ที่จังหวัดขอนแก่นเพิ่มเติมเข้ามามีอำเภอพลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดร้อยเอ็ดนะมีคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าที่อำเภอสมเด็จ อำเภอเกษตรวิสัยได้รับการโอนเงินแล้ว ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีอำเภอนาคูตามมาด้วยจังหวัดมหาสารคามค่ะนี่คือคร่าวๆสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตข้าวอินทรีย์ในปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมก็รอบเก็บตกตอนนี้ได้รับการโอนเงินแล้ว ร่วมแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะสำหรับโครงการประกันรายได้นะคะ ที่เป็นโครงการหลักพี่น้องเกษตรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมอยู่ที่ สี่จุดแปด ล้านครัวเรือนนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ยังคงไม่นำเข้าครม.ค่ะ ทั้งโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ล่าสุดท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้โครงการประกันรายได้ค่าพืชหรือว่า ห้า ชนิดนะคะ หรือว่ารวมถึงข้าวด้วย แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท รอเข้าครม.เพื่อให้ครม.พิจารณา แล้วก็จะเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ต้องรอติดตามการประชุมครม.อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งโครงการล่าสุดนะคะ ที่จะมีการจ่ายเงินแล้วก็มีหนังสือเร่งด่วนจากทางสำนักงบประมาณด้วยไปที่กรมการข้าวก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ห้า ไร่ จะมาแทนไร่ละ หนึ่งพัน บาทไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นคนละโครงการกัน ซึ่งโครงการไร่ละ เจ็ดร้อย บาทน่ะ เกิดจากงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทของกรมการข้าว เป็นโครงการสนับสนุนลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรที่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ได้รับปัญหาในเรื่องของอุทกภัย จึงต้องดึงงบตัวนี้มาที่กลางกระทรวงพาณิชย์ ให้ทางกระทรวงพาณิชย์จ่ายเงินไร่ละ เจ็ดร้อย บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับการโอนเงินทั่วประเทศสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะ ซึ่งวงเงินตรงนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไร แต่ที่แน่ๆค่ะ มีหนังสือจากกรม เอ่อ จากสำนักงบประมาณไปที่กรมการข้าว ให้จ่ายเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ